ประวัตินายกรัฐมนตรี คนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทย แพทองธาร ชินวัตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ชื่อเล่นอิง เป็นนักธุรกิจและเป็นนักการเมืองชาวไทย นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ สามสิบเอ็ด และนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สอง ต่อจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้เป็นอา จากการลงมติของสภาผู้แทนราษฎรไทยชุดที่ ยี่สิบหก เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอายุน้อยที่สุด ในวันที่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง อายุ สามสิบเจ็ด ปี สามร้อยหกสิบ วัน ทำลายสถิติหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมช นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ หก ซึ่งขณะเข้ารับตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีอายุ สี่สิบ ปี สาม เดือน แพทองธารเกิดที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตร นายกรัฐมนตรีไทย คนที่ ยี่สิบสาม และคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาสังคมวิทยา และมานุษยวิทยา และ ระดับปริญญาโทจากการบริหารงานโรงแรม จากมหาวิทยาลัยเซอร์รีประเทศอังกฤษ เธอเป็นผู้ถือหุ้นอันดับหนึ่งของ เอส ซี Asset Corporation และกิจการอื่นๆ รวมประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท แพทองธารเข้าสู่วงการเมืองในช่วงปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในบทบาทประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทย พรรคการเมืองที่สืบต่อจากพรรคไทยรักไทย และพรรคพลังประชาชน ซึ่งก่อตั้งโดยทักษิณผู้เป็นบิดา แพทองธารขึ้นเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในปีถัดมา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาในการเลือกตั้งทั่วไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรคเพื่อไทยเสนอชื่อเธอในบัญชีรายชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีร่วมกับเศรษฐาทวีสินและ ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ หลังการเลือกตั้งดังกล่าวพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคเสนอชื่อเศรษฐาในการลงมติของที่ประชุมร่วมรัฐสภาในรอบที่สาม และที่ประชุมดังกล่าวให้ความเห็นชอบส่งผลให้เขาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว เขาได้รับการแต่งตั้งให้แพทองธารดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ และรองประธานคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ และในช่วงปลายเดือนตุลาคม เธอได้รับการลงมติจากที่ประชุมพรรคเพื่อไทยให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ต่อมาเมื่อเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรณีกราบบังคมทูลแต่งตั้งพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทั้งที่เคยได้รับโทษทางอาญามาก่อน พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจึงได้เสนอชื่อแพทองธารดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรในอีกสองวันถัดมา แพทองธารจึงได้ดำรงตำแหน่งดังกล่าว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งในวันเดียวกัน และเธอได้รับพระบรมราชโองการในอีกสองวันถัดมา ประวัติ แพทองธารชินวัตรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรสาวคนเล็กของทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี และคุณหญิงพจมานณป้อมเพชร มีพี่สองคนคือพานทองแท้ชินวัตร และพินทองทาคุณากรวงศ์ แพทองธารมีชื่อเล่นว่าอิง บางแห่งสะกดว่าอิง แต่ทางบ้านมักเรียกขานว่าอุ้งอิง ทำให้สื่อมวลชนเรียกตามโดยปริยาย แพทองธารสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์และโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย โดยในระหว่างช่วงเวลาดังกล่าว เธอได้ไปฝึกงานที่ร้านแมคโดนัลล์สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ ต่อมาเธอสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสังคมวิทยาและมานุษยวิทยา คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จากนั้นไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัยเซอร์รี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เข้าศึกษาที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรสำหรับผู้บริหารแห่งอนาคตรุ่นที่หนึ่ง โดยมีเพื่อนร่วมรุ่นเช่น รัฐเก้า สุวรรณคีรี พัชระ นริธพันธ์ และชัยชนะเดชเดโช เป็นต้น ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เธอถือหุ้นรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด บริษัท มูลค่าประมาณ หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท นอกจากนี้เธอยังเคยทำธุรกิจร้านทำเล็บที่สยามพารากอนร่วมกับพี่สาว ซึ่งปิดตัวลงไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเคยทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจโรงแรม บริษัทเรนดีเวล็อปเมนต์จำกัด แพทองธารสมรสกับปิฎกสุขสวัสดิ์โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีมงคลสมรสของทั้งคู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมโรสวูด เขตบริหารพิเศษฮ่องกง แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งสองมีบุตรสาวคือทิธานสุขสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีบุตรชายชื่อพฤทธาสินสุขสวัสดิ์ เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ในเดือนเดียวกัน